oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาจริงๆแรกๆอ่ะผมแบบ ยังเรายังไม่สนใจวงการบันเทิงแต่มันมีจุดเปลี่ยนที่ว่าเราชอบทำค่ายอาสามากผมเคยเดินสีลมครับพี่เราแบบว่าถือเปิดกล่องอย่างเงี้ย 2-3 ชั่วโมง20 บาท แต่เงินจัดค่ายอ่ะ300,000นะ
เงินจากค่าย300,000
ใช่เราเอาเงินไปจัดค่ายน่ะ300,000
ต้องใช้เงิน300,000
ตอนนี้ได้แค่20
แต่เรามี20แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบหรือว่าเราไปบางที่อ่ะผมโดนไล่ด้วยนะ เด็กกางเกงน้ำเงินหัวกินเกลียนรอดอตอนนั้นแล้วก็ถือกล่องแบบ รับบริจาคไหมครับแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อเด็กมันเด็กมันหลอกเราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องมีจุดเปลี่ยน ถ้าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือขึ้นคือเราต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงและพูดให้คนแบบว่าเชื่อเราเราทำความดีจริงๆเราเลยรู้สึกว่าวันหนึ่งวันนั้นอ่ะเราไม่มีทุนทรัพย์เราใช้แรงพอเราเริ่มมีชื่อเสียงเราเริ่มเอาตัวชื่อเสียงของเราเนี่ยเพื่อเรียกแบบเรียกว่าเชิญชวนคนมาร่วมทำความดีมาทำผมก็เลยเป็นตั้งเป้าหมายว่าจะเข้าวงการบันเทิงและอยากเข้าวงการบันเทิงเพื่อพาคนทำความดีให้ได้มากที่สุด
แต่คุณก็เคยปฏิเสธวงการบันเทิงครั้งหนึ่งจากที่
เคย
พี่เอสุภชัยเคยทาบทาม
ไปเจอที่สยามบอกว่า
ใช่เจอกันที่สยามครับ
เพราะเออยู่ตอนนั้น
เด็กๆยังไม่รู้ก็ไปขอพี่เอด้วยนะว่าแบบพี่เอครับผมว่าผมมันไม่หล่อเลยผมเป็นเด็กผู้ชายหน้าหวานวงการบันเทิงเนี่ยหน้าเข้มๆผมขอแบบแต่ผมทำธุรกิจได้นะครับก็เริ่มขอเขาอีกพี่เอเดี๋ยวผมไปดูไปช่วยร้านตำแหล่พี่เอได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็ขอเขาไปช่วยร้านไปดูร้านให้พี่เอ
แล้วไปไหม
ไปครับ
ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้าน
ไปก็ไปช่วยเขาครับเสิร์ฟบ้างนู่นนี่มันทำหมดเขาให้อะไรทำหมด
ไม่ไปเป็นดาราขอไปอยู่ร้านอาหาร
ไม่เป็นดาราขอเป็นร้านอาหารทำทุกอย่างเพื่อเรียนรู้ธุรกิจของเรา
อยากรู้ว่าธุรกิจอาหารเป็นยังไงก็ไปขอพี่เอมีร้านตอนนั้นมีร้านเสื้อผ้าด้วยก็ไปดูพี่เอทำร้านเสื้อผ้า
เอแลนด์
เราก็ไปดูครับใช่
คือทำทุกอย่างแต่ไม่เข้าวงการ
ยังไม่เข้าวงการบันเทิง
แล้วพี่เอก็จีบให้เข้าอยู่นั่นแหละก็ไม่เข้าเหรอ
ตอนนั้นพี่เอก็ชักชวนครับเริ่มชักชวนว่าแบบว่าแบบลองดูไหมเราก็แบบผมอยากทำธุรกิจครับ
แล้วสุดท้ายความคิดเราเปลี่ยนจากการที่ค่ายอาสาเนี่ยนะ
เนี่ยแหละครับพอมาค่ายอาสาปุ๊บเราก็เปลี่ยนพลิกเลยว่าแบบวันหนึ่งฉันจะต้องมีชื่อเสียงเพื่อพาคนมาทำความดีได้มากที่สุด
แน่นอนทั้งที่รู้จักกับเอสุภาชัยรู้จักกับทุกคนนะ เด็กคนนี้เลือกที่จะไป cast
ไป cast เอง
ใช่ครับ
ทำไมไม่บอกพี่เอผมจะเข้าวงการแล้วครับง่ายกว่าอีก
ผมรู้สึกว่าตอนนั้นเราอยากลองเรียนรู้ด้วยแหละก็เริ่มไป cast ครับก็มีเอเจนซี่โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาติดต่อ
ไม่ช่วงนั้นเอก็บ้าๆบอๆแล้วล่ะเอไม่ค่อยปั้นดาราแล้วเอจะปั้นเต้นแต่ตัวเองด้วยแหละ
เอก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเนอะ
ตอนแรกแม่หลังๆนางไม่ค่อยปั้น นางไม่ปั้นแล้วดารานะเธอ
อันนั้นนานมากครับอันนั้นน่าประมาณแบบเกือบ8 ปีได้
นั่นน่ะช่วงนั้นนางไม่อยากจะปั้นดารา
โอ้ยช่วงนั้นเขาลอยตัวแล้วเขาไม่สนใจแล้ว
ใช่ครับ
ปั้นดาราเยอะอะนางยิ่งเจ๊งไง หลังๆคือแบบนางพาสมมตินางเจอคนหน้าตาดีนางพาไปทำศัลยกรรมล้าน2 ล้านไงทำหน้าเข้าที่ปุ๊บเอาไปอีกแล้วค่ะน้องมดดำ
ไปเลย
เอาไปอีกแล้วค่ะ
น้องเกลเหรอ
เกลสิ
น้องเกลเหรอ
เสร็จแล้วเวลาคนที่นางพาไปทำศัลยกรรมนะดัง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  ตายแล้วนางนั่งอย่างเงี้ย ยังไม่ทันถอนทุนเลยไปแล้ว
เลยหยุด
แต่พี่มดดำเชื่อไหมว่าพี่เอน่ารักมากผม cast เนี่ยผมจำได้ว่าผม cast วันหนึ่งอ่ะจนแบบผมเคย cast ครั้งหนึ่งนะไปถึงเที่ยงคืนเลยอะรอบ่ายโมงถึงเที่ยงคืนแล้วพอเข้าไปแล้วเขาพูดว่าเขาได้คนแล้ว
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้